ชาวราศีธนูครับเป็นหนึ่งในสี่ราศีดวงดีสัปดาห์นี้นะฮะดวงชะตาได้สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดครับดวงดีในมุมของงานนะครับเพื่อนๆครับดาวการงานคือดาวพุธนะฮะ และตอนนี้โอ้โหโคจรเข้มแข็งมากครับ ดาวพุธโคจร เรียกว่าได้ตำแหน่ง เกษตราธิบดีได้ตำแหน่ง มหาอุดแถมได้ตำแหน่งกรรมการงานภารกิจหน้าที่การงานมีความคืบหน้า การเจรจาสำเร็จ เพื่อนๆครับเดี๋ยวมีดาวอาทิตย์นะชื่อเสียงนะฮะ หรือความอุดมสมบูรณ์คนช่วยเหลือนะฮะโคจรมาอยู่ตำแหน่งการงาน ภารกิจอีกนะครับมันเลยทำให้ งานเราเด่นขึ้น คาดหวังเรื่องงานได้ คุยเจรจาพูดคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ จะสำเร็จนะครับ โอกาสจังหวะมานะครับให้คว้าไว้ เผื่อเพื่อนๆมีเรื่อง ต้องคิดต้องทำต้องคุยต้องเคลียร์โอเคได้อย่างที่เราต้องการนะครับ มุมดาวมันเด่นในมุมของการแก้ปัญหาเด่นในมุมของการเจรจาเด่นเด่นในมุมของการเดินทางหรือทำงานเชิงรุกนะครับ บางทีทำงานอยู่บ้านก็ได้เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันจะยุ่งๆในภารกิจหลายเรื่องหน่อย เพื่อนๆครับดาวพุธคืองาน เมื่อโคจรได้ตำแหน่งหรือกำลัง ในมุมโหราศาสตร์ที่เด่นมันหมายถึง เผื่อเรามีเรื่องสำคัญ อะไรที่กำลังปั้นงานนั้นอยู่ หรือไอเดียบางอย่างที่คิดอยู่นะฮะ คือเราคิดแล้วรีบทำนะ ช่วงนี้บางทีสปีดงานหน่อยก็ได้นะฮะ ความละเอียดรอบคอบมีบ้างได้แต่อย่าช้านะฮะ เพราะว่าโอกาสจังหวะผมมองว่าไม่ใช่แค่สัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะ ผมมองไปถึงสิ้นเดือนนะ ว่าจังหวะดาวมันมา มันมีโอกาสถึงสิ้นเดือนนะ เดี๋ยวเผลอๆสัปดาห์หน้านะครับอาจจะมีธนูอีกนะฮะแต่ว่ามีรายละเอียดซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น แต่ข้อดีกันนะในช่วงสัปดาห์นี้คือ ผู้ใหญ่เมตตา ไอเดียต่างๆมันสามารถต่อยอดได้ ใครที่กำลังทุกข์กังวลหรือไม่สบายใจ เดี๋ยวมีทางออก มีตัวช่วย มีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดี มีเรื่องอะไรที่แบบอยากทำอยากไปอยากเคลียร์อยากแก้อยากลงมือ จัดไปให้เต็มครับดวงสำเร็จนะฮะ มุมดาวอีกประการครับในระยะนี้คือถ้าใครที่มีความกังวล ทุกข์ใจไม่สบายใจหรือวิตกกังวลสิ่งใดก็ตามนะครับ เดี๋ยวมีทางออกมีตัวช่วยมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วย อันนี้ดีนะครับ มือที่มองไม่เห็นนี่ไม่ใช่แบบจิตวิญญาณอะไรนะฮะ คือมันเหมือนกับอยู่ๆก็คิดออกพอดีอยู่ๆก็มีคนมาช่วยพอดี อยู่ๆก็หาทางแก้ทางออกในปัญหาที่มัน กำลังวิตกอยู่ได้พอดีนะครับนี่ฮะ มีคนชื่นชมนะฮะแต่เราอย่า ไป หลงยึดติดในคำชื่นชมมากนะครับ บางทีเขาชื่นชมเพราะว่ามีอะไรแฝงหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงหรือผลประโยชน์แฝงหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะฮะแต่อย่างน้อยโอเคแหละ เป็นคำชมนะฮะหรือว่ามันก็ดีกว่าคำด่านะ เออหรือคำด่าดีกว่านะบางคนคำชมถ้าเป็นคนที่โอเคเราก็ถือว่าชื่นใจอย่างน้อยแปลว่าเราเห็นแล้วผลงานต่างๆนี่ละในช่วง สัปดาห์นี้ครับ มันทำได้ดีนะครับ ดวงการความรักนะฮะเพื่อนๆรู้ไหมวันบนดาวพุธเนี่ย ที่มันเด่นนะฮะนอกจากงานแล้วมันเป็นดาวความรักเลยนะ ดาวคู่ครองของเรานะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ พอจะคาดหวังพอจะวานให้ผู้ให้ให้แฟนเราช่วยได้ หรือมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจช่วงนี้ก็จะมีความสุขนะครับ ในการแก้นะแล้วก็ ถ้ามีเรื่องความรักเนี่ยช่วงนี้เราสามารถช่วยเหลือแฟนได้หรือแม้แต่แฟนก็ สามารถช่วยเหลือเราได้ด้วยนะครับ เรียกว่าดวงช่วยมาช่วยไปนะฮะไม่โกงกันนะครับ ดวงมันเป็นกัลยาณมิตรกันนะฮะ มันอาจจะมีบางวันที่ง้องแง้งบ้างบางวันที่ ทะเลาะเล็กๆบ้างหรือไม่เข้าใจกันบ้างคือเรื่องปกตินะฮะชีวิตคู่บางที มันก็มีบ้างคือเรื่องปกติ ถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคถือว่าเป็นคู่ที่ดีเพียงแต่ว่าอย่าไปกังวลนะฮะเผื่อบางคนเพื่อนรู้ไหม บางคนทะเลาะกันแล้วไม่คุยกันนะฮะ แล้วกลัวเอ๊ะแฟนก็จะแบบคิดมากหรือเปล่าแฟนก็จะกลับมาไหมเขาจะง้อเราไหม เดี๋ยวก็มานะฮะเออหรืออย่างน้อยเดี๋ยวเราก็คุยไปเดี๋ยวก็ไปคุยกับเขา คือมันไม่ได้ขาดกันนาน ก็ให้สบายใจจุดนี้ได้นะเผื่อ บางคนนะทะเลาะแล้วไม่พูด แล้วเครียดนะฮะมาดูดวงนะครับ จะกลับมาคืนดีไหมโอเคได้อยู่นะฮะในช่วงนี้ ต่อมาครับมันมีโชคฟุกๆนะครับโชคฟุกๆดาวโชคลาภคือดาวพระศุกร์ และดาวพระศุกร์สัปดาห์นี้ครับขยับย้าย เดิมทีดาวโชคลาภ สัปดาห์ก่อนอยู่ไหนรู้ไหมฮะ มรณะนะครับ โชคเพื่อนๆนึกภาพดีฮะคือเราไม่ต้องเป็นหมอดูเลย แต่เราแค่ได้ยินว่าโชคลาภไปตกในหลุมมรณะ มันก็ไร้โชคถูกไหมฮะแต่อ่าจากนี้ไปนะครับสัปดาห์นี้นะ ดาวโชคลาภนะครับโคจร อยู่ในตำแหน่งแห่งความสุขและความสำเร็จ อ่ะมีลุ้นเสียฮะ อะไรได้บ้างนะครับบางที เราอาจจะได้ของอะไรพิเศษหรือลงทุนได้กำไร หรือบางทีมีเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบางทีมัน มันแล้วแต่ดวงคนเฉพาะคนอีกนะ แต่แน่นอนมันต้องมีเรื่องอะไรดีๆแน่อาจจะมีคนพาไปเที่ยวพาไปทานหรือมีคนเอาของอะไรพิเศษให้หรือไปได้ทำทำการค้าได้กำไรพิเศษหรือบางทีมี งานหรือจ็อบนะครับพิเศษแล้วก็ได้ทำพอทำปุ๊บมันได้กำไรพิเศษมานะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วผลงานต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจด้วย เออว่าไปนะครับมันมีโอกาสได้ซื้อของที่อยากได้ ของตัวเองด้วยนะครับหรือซื้อของอะไรก็ตามช่วงนี้ ใช้จ่ายเงินคุ้มค่ามากครับทุกบาททุกสตางค์ เราใช้ ในการซื้ออะไรก็ตามนะฮะคุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นซื้อได้นะฮะถ้าจะซื้อจะชอบจะใช้ วางแผนบวกลบคูณหารหาร้านที่มันชัวร์ๆแล้วก็ซื้อได้นะฮะ ถึงถ้าสมมติว่าซื้อแล้วติดขัดนะฮะ เพราะมันเอาเอาแบบจำเป็นกันนะไม่ใช่ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยนะฮะ ฟุ่มเฟือยแล้วติดขัดอันเนี้ยมันก็กระไรอยู่นะเออแต่ถ้าจำเป็นแล้วซื้อแล้วติดขัดโอเคแล้วหาได้ครับ หมุนได้ฮะเดี๋ยวมีช่องทางในการหมุนหาช็อปใช้ได้เองนะครับก็ให้สบายใจได้ มุมดาวอย่างนี้ฮะที่ที่เห็นแล้วเด่นชัดนะฮะ คือวาจา ชุดนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คือพูดอะไรก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จฮะคือ เรารับปากอะไรก็ตามนะครับกับใครจริงๆราศีธนูเป็นราศีที่ พูดคำไหนคำนั้นนะเออบอกว่าจะให้ก็ให้ บอกจะไปก็ไปบอกจะมาก็มาบอกจะได้ก็ได้นะฮะฉะนั้น พี่รู้ว่าเป็นคนที่รักษาคำพูดในระดับหนึ่งฮะ ข้อสำคัญช่วงนี้มีข่าวดีครับ มีดวงเด่นเรื่องของ เรียกว่าพูดแล้วคนเชื่อฟังเชื่อถือขายงานได้ เผื่อใครจะคุยเรื่องงานใครจะอ้อนวอนอยากให้คนเมตตาหรือผู้ใหญ่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา จะสำเร็จนะครับ โอ้แจ๋วนะฮะ สั่งงานเออโอเคก็ได้อย่างใจ ได้อย่างน้อยอาจจะมีอุปสรรคอะไรจุกจิกบ้างแต่ก็ได้อย่างใจหรือสำเร็จได้อย่างที่เราต้องการนะครับ โอกาสมาให้คว้าไว้เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสอะไรเข้ามานะครับในช่วงนี้ซึ่งมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะ มีคนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหามีโอกาสทำอะไรให้ บางทีโอกาสที่ เราอยากทำอะไรส่วนตัวแล้วมีคนนำเสนอเรื่องนั้นพอดี ก็มีเข้ามานะฮะ ในช่วงนี้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ได้ทำนะครับ เผื่อมีความตั้งใจ อยากทำอะไร เป็นพิเศษนะฮะ ก็ยิ่งสามารถทำได้ใหญ่เลยนะครับเออเผื่อตั้งใจจะหางานนอก หรือตั้งใจจะมีงานใหม่ตั้งใจจะรับงานพิเศษตั้งใจจะ ซื้อของสำคัญของมีค่าแล้วก็กลัวว่าเงินจะหมุนได้ทันหรือเปล่า ในดวงหมุนทันนะฮะฉะนั้น สามารถช็อปใช้หรือซื้อได้นะฮะ โอกาสในเรื่องของความรักก็เด่นเผื่อเพื่อนๆที่โสดอยู่นะฮะ ใครโสดอยู่ช่วงนี้คนคุยด้วยนะครับมันจะสนิทกันไว มันมีโอกาสที่จะใกล้ชิดเป็นพิเศษนะฮะ ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะบางทีเราชอบใครนะฮะช่วงนี้คุยคุยอยู่โอเคคนชอบนะฮะรู้สึกดีด้วยแล้วก็ มันจะสนิทกันไวนะครับเห็นไหมจังหวะดาวมันดีนะฮะ สุดท้ายครับ ถ้าป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะหายไว แต่ผมเห็นว่าช่วงนี้ครับมันต้องมีเรื่องดีๆให้ชื่นใจ จะเล็กจะน้อยจะใหญ่นะฮะอย่างน้อยมันรู้แล้วเออสัปดาห์นี้ เรารู้ได้ว่าเออ มันมีเรื่องดีๆชื่นใจนะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะครับเดี๋ยวผ่านหรือเข้าสู่สัปดาห์นี้ เราจะรู้นะครับว่าเออ มันดีจริงอ่าโอเคนะครับขอให้โชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ